ที่ฟ้าอยู่ฝั่งนี้ปะ
พี่จะเลิกหน้าตาดีกี่โมง
หล่อจัด
คุณตำรวจ สวยเกิน พี่จะเลิกหน้าตาดีกี่โมง
อ้าวเอาตรงนี้เหรอ
ไม่ขยับออกมาขยับออกมา ทางนี้
พี่ฟ้าอยู่นี่
เดินทางนี้ได้อยู่
เห็นปะล่ะ
ออกมาข้างนอก
ออกมาด้านนอกได้เลยครับ
แป๊บนึงนะ เล็กกูขอนั่งข้างหน้าได้ปะ
นั่งลง
ออกมาแล้ว
ข้างในเข้าได้นะ ไม่เป็นไรอยู่ตรงนี้แป๊บเดียว
อ่ะไป
ข้างในฮะ เชิญเลยครับเชิญข้างในเลยฮะ ขอโทษนะครับทุกคนขอโทษครับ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 
ให้เลยไหม ให้แล้วเหรอ
ก็คือพี่
บอกพี่อิงนั่งหน่อย พี่อิงนั่งหน่อยลูก
โอเคนั่งแล้วแม่
สวัสดีนะคะทุกคน
โอเคไปแล้ว
อ๋อตั้งกล้องไว้ วันนี้มันเยอะจังเลยอ่ะ อิงบอกให้มาหาเยอะๆ รอ2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงเลยอ่ะ รัวเลย รัวเลย เอาใหม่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  one two three ไปแล้ว เชื่อแล้วว่าเราของแล้ว ดูอ่อมมาเลยดีไหม แป๊บนึงนะเลื่อนฟิลเตอร์อยู่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่อีกแล้ว หมดแรงเหรอ
หมดแรงแล้ว
ถ่ายเก็บไว้ก่อนลงไปส่ง
อ้าว
ขอบคุณที่มานะแล้วเดี๋ยวใครไปภูเก็ตมั้งคะ
หนูค่ะ
ยืนดีกว่า
อ้าว
จะได้เห็น
ทุกคนเป็นมุมช้อนหน่อยนะ
ไปกันแค่นี้เหรอ จริงเหรอ
ไป หรือว่าหนูควรไปยืน
หนูอยู่นี่แหละ
มันเป็นมุมช้อนอะ
ไปเถอะ
จะไล่ออกจากงานแล้วนี่ไปอ่ะ
แล้วถ้าสมมติไม่ได้ไปแล้วคือกลับมาเจอกันวันไหน
ยังติดยังคุยอยู่ฮะ23
ฮะ
แฉ
แฉ25
แฉ
เขาบอกไหมคะว่าให้ไปได้
แฉ
ยังไม่ได้บอกค่ะ แฉยังไม่ได้บอกใช่ไหมคะ
แต่ปกติแฉไปได้อยู่แล้ว
ไป ขอดึงวินแป๊บนึงนะ
แต่ละอย่าง
จังหวะนั่งแล้วยืนเมื่อกี้ ผิดรูปไปหน่อย ไม่ได้ดึงหรอกแกล้งเล่น แต่ว่าตอนไป มีบ้าจริง คิดภาพในหัวแล้วมันพูดไม่ได้ วันที่17เขาให้ไปรับส่ง
อะไรเนี่ยอะไร
ไปภูเก็ต ไปรับที่ภูเก็ตได้ค่ะแต่ว่าที่กรุงเทพ ไปไม่ได้ค่ะ ภูเก็ตอะได้แต่ว่าที่กรุงเทพไม่ค่ะ
17ก็รอบ ชุดชาติพันธุ์เลยปะ
30 หรือเปล่า
ชาติพันธุ์ภูเก็ตนะ
รอบแรกมัน
ชุดเดี๋ยวนะ
ชาติพันธุ์ถูกแล้วค่ะ
ชาติพันธุ์ของภูเก็ตนะ
รอบแรก ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ ชาติพันธุ์
โอ้โห
ฝนตกอ่ะ
รักน้องฟ้าจังเลย
ค่ะ โอเคทุกคนกลับบ้านดีๆนะขอบคุณดาราเดลี่ด้วย
ยังไม่กลับอ่ะ ยังไม่กลับยังไม่อยากกลับ
มีอีกหนึ่งก้อนกลมอยู่
ฮะ
ให้เดินมาก็คงจะไม่เดินมาแน่นอน
อ๋อกี้
ลักกี้ ช่วยตั้งชื่อให้หน่อยสิเดี๋ยวเอาเมียแคทมาแล้วจะตั้งชื่อว่าอะไรดี
โอ้โห
หลังจากกลับ
นอนทั้งวันเลยอ่ะ เหมือนกันเป๊ะเลย
นอนตลอดเวลา
เหมือนกันเป๊ะเลยอ่ะ แข่งนอนแข่งกับเกี๊ยว
จะอ้วนเลยขนาดนั้นน่ะ นี่เลยให้นั่งนี่เลย
อืม
นี่คือไม่มีขนแล้วนะ นี่คือเนื้อจริงๆเลยนะลักกี้ เขาเองจะ
ยิ้มอยู่
เขาเองนะ
เป็นซุปตาไปกับเขาด้วยลักกี้ เมินอ่ะ
ไม่รู้จะตั้งชื่อว่าอะไรดีแต่ว่าเดี๋ยวเราหลังจากกลับจากภูเก็ตผมจะไปรับมา ช่วยตั้งชื่อหน่อย
นอนเลี้ยงง่าย
นอนแล้วนอนอีก
น่าจะเลี้ยงง่ายอ่ะนอนทั้งวัน
กำลังให้เขา
หลับแล้วกลับ
กำลังให้เขา อยู่ให้เจ้าของเขาฝึกอยู่กับคนก่อน
น้องเป็นผู้ชายค่ะทุกคน
เขายังไม่ชินกับการอยู่กับคนเขาจะชินกับการอยู่กับฝูง แล้วเรามาเลี้ยง
กับที่นอนอ่ะ
น้องเป็นผู้ชายพี่บอกว่าน้องเป็นผู้ชาย
มันดื้อมากเลยนะไอ้ตัวเนี้ย
แล้วน้องเกี๊ยวจะ
ลูกชิ้น
ไม่งอนเหรอ
ไม่น่าไม่น่า เกี๊ยวไม่ค่อย
ไม่น่า
กินกับอะไรทั้งสิ้น
น้องเก๋า
กินแต่กับคนใช่ไหม
เอ๊ะรู้เรื่องดูดิรู้เรื่อง
ไม่รู้พี่ฟ้าบอกว่าผู้ชายอ่ะ
เชิดด้วยอ่ะเป็นไงล่ะ
เชิด
โอ้ยเป็นไงล่ะเชิด อ่ะเชิด เชิดเอออ่ะ เอาเชิด
ไม่มีขนม
เอายังไงลูก เอายังไงเอ๊ะ
ไม่มีขนม
มันยกไม่ไหวอ่ะแล้วมันยกมันล้มอ่ะ ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย หมาไม่มองเลยอ่ะ ขอมือขอมือเร็วนะมาเร็ว
แจ็คกี้
เนี่ย
คนดูเยอะเร็ว
ยิงเหรอ
มันคือเนื้อจริงๆเลยนะพี่เอ้ย
นั่งอยู่กับใคร
อ้วนตับเลยเนี่ย ตอนนี้เกี๊ยวก็อ้วนมาก แล้วก็ไม่ทำอะไรนอกจากนอน
เหมือนกันเลย ได้คู่นอน
ได้คู่นอน
อ๋อโกโก้โกโก้
อยู่ได้ไหมอยู่ด้วยกันได้ปะ ได้ อยู่ได้ไหมคิดว่าจะกัดกันไหมว่ายไม่หยุดเลย มามามาเร็วมาเร็ว
ส่งต่อ ส่งต่อ
โอ้สายแพมเพิร์สกาหมกเอ้ยอยู่ได้ปะ
โอ้
สวัสดี
มันใจยัง
พี่ๆเขาก่อนสวัสดีพี่ๆเขาก่อนสวัสดีไงสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนต้องว่าอะไร
โอ้หวัดดีเหรอลูกหวัดดีหวัดดี
สวัสดีก่อนสวัสดีก่อน
โอ้หวัดดีก่อน มาเขาอ๋อ
กัดปะ
ไม่รู้ ไม่รู้
กลัว
ไม่รู้หนูไม่กัด
ไม่รู้ไม่รู้
กัดปะ
วันนี้ยัง
พี่กลัวเดี๋ยวอย่างเดียวเอาสวัสดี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 
โอ้ยจะหาลักกี้จะไปหาลักกี้อย่างเดียว
จือ
หวัดดีลักกี้
ไหว้เขาดีๆไหว้เขาดีๆไหว้เขาดีๆขอนั่งด้วยไหว้เขาดีๆไหว้เขาดีๆไหว้เขาดีๆขอนั่งด้วย
เชิญจังเลย
กลัวกลัวเดี๋ยวมันเนาะนี่ไปกลับ
มาดิก่อนมาดิงับทีเดียวหัวงับหัว
ขอนั่งด้วย ขอนั่งด้วยน้องสวัสดีขนาดนี้แล้วมา
เมินอะ โอ้โห
นี่เรามาดูอะไรกันคะ ค่ะคุณแม่ส่งต่อไปฮะพี่มา
โยนไปเลย
โอเคทุกคนไกลมากเลยเนาะพี่น่าไกลปะ
ไกล
รถติดด้วย ซื้อหวยกันทันไหม
อ่านแล้วเขาอ่าน อ่านเรียบร้อยแล้ว
ลอตเตอรี่ค่ะ
แต่ลอตเตอรี่จะทันแต่ไอ้นั่นน่ะไม่ทัน จ่ายครึ่งนึง จ่ายครึ่งนึง
หมายถึง
จ่าย นั่นแหละ
หล่อจัง
จะพูดอะไรลืมไป
เลี้ยงหมูกระทะหน่อย
เหรอ
ใช่ เนี่ยจะไปกิน ปิดร้านปิดร้านเลย
กินหมูกระทะเสร็จอย่าลืมกินชาต่อนะ ช่วยระบบขับถ่าย
ขายเก่ง
อะไรนะคะให้ไปแล้ว
ในไลฟ์
แต่64ไปกลับกันเอาเองนะว่ามีขายจะไม่64 กลัวมันไม่ออกอ่ะเวลาตั้งใจให้มากๆกลัวมันชอบไม่ออก
ก็ไม่ต้องเอาแบบชิวๆนะ
มีเหรอไม่ตั้งใจเล่น
แบบชิวๆ
โอเคทุกคนกลับบ้านกันดีๆนะเกรงใจ ที่ขับรถ ทำงานแต่เช้าแล้ว
ไม่ไป
เหมือนกัน
เต้าหู้โนเต้าหู้ครับ
คิดไม่ออก เฮ้ย เจน
โนเต้าหู้ครับโนเต้าหู้
มันจะแง่มก็ตอนนี้แหละ
เอาละเริ่มจะอ้วกแล้วลักกี้บอกจะอ้วกแล้ว ครับ
หมาเลยลูก
บีบอกว่าถ้าเลี้ยงดีๆมันตัวเท่านี้ได้นะ
ใช่
รักนะ
ไม่รอให้หรอเขาเดินมาแล้ว เขาเดินกลับแล้ว
สวัสดีครับ
พี่แอม เนี่ยเขา
ทุกคน วุ่นวายแป๊บนึง โอเค
เขาจะถ่ายรูป
ยิ้มนะทุกคนที่บ้านยิ้มนะ ทุกคนที่บ้านยิ้มนะคะเพราะจะถ่ายรูปนะ ยิ้มด้วยนะทุกคนอย่าลืมยิ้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 ม
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวกลับบ้านดีๆนะทุกคนแล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะรักนะ
ขอบคุณนะคะระวังนะคะ
แตะหน่อยแตะขอแตะ
เอาถ่ายรูป ถ่ายรูป
ขอ
เอาไปไหนล่ะ ขอ
อ่ะพร้อม น่ะหนึ่งสองสามยิ้มไว้หนึ่งสองสามขอคิ้วคิ้วน่ารักสดใสหนึ่งสองสามเติมหนึ่งสองสามให้โอกาสเด้อ่ะไป ครับ
พี่อิงขอกอดบลูทูธให้คนใน
อย่ากอดแบบวันนั้นนะนั่นไง โอเคค่ะ กอดแบบวันนั้นไง กอดแบบวันนั้นไง
ขอโทษครับขอโทษครับ
อะไรอะไร To Thailand.
Oh, I just come today, just 4, 18. 18. Yes.
อ๋อเขาไปภูเก็ตด้วยเหรอ
ไม่ได้ไปไม่ได้ไป
Cannot go Phuket, sorry. No problem. My pleasure. It is late the fight. The wind.
โอเคทุกคนเจอกันค่ะ
บายค่ะ ถ้าถูกหวยจะไปภูเก็ตนะ แต่ถ้าไม่ถูกก็ไป
ที่ภารกิจดีค่ะ
บ้านดีๆนะ
บ๊ายบาย
หมูกระทะเผื่อด้วยนะ กินหมูกระทะเผื่อด้วย
รักพี่อิงนะคะ อิงอิง
บ๊ายบาย ได้ โอ๊ยโทษโทษโทษ
ชื่ออะไรนะมิ่ง
จ้า พี่ซานเจอกัน
ลงบินพี่ฟ้าได้ไหมคะ ลงบินอยู่นี่ ฟ้าตัวละครเดอะเมเดียที่ฟ้าชื่อ
หมิงหมิง
ได้ไหม
เจอกันนะ
ฟ้า ต่อคิวนานมากเลยนะ อย่าลืมใส่ด้วยนะเกตนะคะ
เจอกันภูเก็ตนะ
บายบาย
นี่ใครไปกินหมูกระทะอย่าลืมกินชานะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวบอก
โอ้โห พี่ฟ้าโผล่หน้ามาหน่อย
บ๊ายบาย
บ้านดีๆนะ
บ๊ายบาย
พี่ฟ้ากลับดีๆนะ นั่งรถดีๆอย่าดื้อนะ ไปไม่เป็นไรเซ็ตไปค่ะ ฟ้ารักนะคะ รักนะคะ หลับดีๆนะคะ พี่ไปไฟกี่โมงเหรอ วันที่17อะค่ะไปตอนกี่โมง
น่าจะ10:30มั้งคะ
พี่บังเหรอขอโทษค่ะ
ปากค่ะปากค่ะ
ไม่ได้บัง
พี่ฟ้าส่งจุ๊บทีนึงได้ไหม
ทำไมมันเป็นอย่างนี้
บ๊ายบายกลับดีๆนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
ตัดเอาเอง เยี่ยม
กลับบ้านดีๆนะทุกคน อุ้ยบ๊ายบายค่ะกินหมูกระทะ
ระวังรถนะทุกคนระวังฮะ มันเลี้ยวฮะ มันไม่พ้นตรงนี้
ไม่พ้น
ไม่พ้นเลย
หนักลักกี้หนักมาก
กลับบ้านดีๆนะกินหมูกระทะเผื่อด้วยนะ
เจอกันภูเก็ตครับ เจอกันภูเก็ตนะภูเก็ตค่ะ
ภูเก็ตนะ เอากล้องไม่โฟกัส
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะ
แอน